มีหลายท่านอาจจะสงสัยเรื่องเทวดาประจำตัวเรามีจริงไหม ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในความเชื่อของพุทธศาสนิกชนมาอย่างยาวนาน แต่วันนี้เราจะมาคลายความสงสัยภายในใจเรื่องนี้ โดยพิจารณาด้วยหลักธรรมและเหตุผล ตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันค่ะ กดติดตามช่องชอบธัมเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายชอบด้วยนะคะ เนื่องจากชีวิตมนุษย์ทุกคนต้องเวียนว่ายตายเกิด หลายภพหลายชาติไม่มีที่สิ้นสุด บางภพที่ได้เกิดก็อาจไม่ได้อยู่ในภพของมนุษย์ แต่ไปเกิดอยู่ในเดรัจฉานภพบ้าง เปรตบ้าง อสุรกายบ้าง สัมภเวสีบ้าง และไม่สามารถที่จะบำเพ็ญบารมีเหมือนมนุษย์ ชาติที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็มาเกิดเป็นหญิงบ้าง ชายบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไป อยู่ที่วิบากกรรมของแต่ละคน บางภพได้เกิดเป็นเทวดา เป็นเทพ เพราะบุญบารมีที่มีส่งผลให้มาเกิด เมื่อได้เกิดเป็นเทวดาก็อาจมีติดโลภ โกรธ หลง อยู่ในนิสัยบ้าง เมื่อหมดอายุขัยของเทวดา ก็อาจจะได้เกิดมาในภพของมนุษย์โลกบ้าง และเมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์ จึงมีเทวดาที่ตามลงมาเป็นเทวดาประจำตัว อาจเป็นด้วยภพที่เคยอยู่ ก่อนที่จะมาเกิดในโลกมนุษย์ มีเทวดาเป็นบริวารอยู่แล้ว เมื่อเทวดาตามลงมารักษาดูแล ตั้งแต่ตอนที่มาเกิดใหม่ๆ เพราะต้องมาคอยระวังปกป้องไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรมาทำร้ายรบกวน จนกว่าคนคนนั้นจะเติบโตขึ้น เทวดาประจำตัวก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไป จนกว่าจะหมดวาระของเทวดาองค์นั้น จึงเป็นที่มาของเทวดาประจำตัว ซึ่งส่วนใหญ่จะมีอยู่กันทุกคน การดูแลมนุษย์คนหนึ่ง เทวดาต้องรับหน้าที่นี้ อาจมีบางคนที่เทวดาดูแลอยู่หลายองค์ เพราะบุพกรรมที่สั่งสมกันมาแต่ชาติปางก่อน ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ และเมื่อมีบุญมาเพิ่ม ทำให้เทวดาประจำตัวยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น มีความเป็นทิพย์สูง เทวดาจะอยู่ได้นานและไม่หนีไปไหน ด้วยบุญบารมีที่มนุษย์คนนั้นสร้างไว้ ประกอบกับคำอธิษฐานที่ขอให้เทพเทวดาประจำตัวมาดูแลรักษา จึงเป็นพันธสัญญาที่มนุษย์มีให้กับเทวดา ซึ่งในความเชื่อเทวดาประจำตัวนั้น อาจมาจากพี่น้อง เพื่อนฝูงที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา ในยามที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อละจากโลกนี้ไป จึงมีบุญที่สัมพันธ์กันอยู่ และแม้ว่าญาติคนนั้นจะได้ไปเกิดบนสวรรค์แล้วก็ตาม ก็ยังได้ตามลงมาช่วยเหลือ เนื่องจากความผูกพันเป็นสายใยที่ทิ้งกันไม่ได้ โดยปกติแล้วเมื่อเราเป็นมนุษย์ เป็นคนที่มีทาน มีศีล มีสมาธิ และมีการภาวนา เมื่อตายจากการเป็นมนุษย์ในชาตินี้ไปแล้ว ก็จะไปเกิดบนสวรรค์ จะไปอยู่ชั้นไหนนั้นก็อยู่ที่ว่าบุญบารมีที่สร้างตอนเป็นมนุษย์ มีมากเท่าไหร่ และไปสมพงษ์กับพ่อแม่ที่อยู่บนสวรรค์คู่ไหนด้วย เทวดาก็มีความรัก มีโลภ มีโกรธ มีหลง มีกิเลส มีตัณหา มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่คล้ายกับมนุษย์เหมือนกัน เพียงแต่เขาไม่มีรูปร่าง ไม่มีกายเนื้อเหมือนกับเราเท่านั้นเอง เขามีแต่กายทิพย์ และทุกอย่างก็เป็นทิพย์ไปทั้งหมด อยากได้อะไรก็นึกคิดเอา ก็จะได้อย่างที่คิดสมปรารถนาทุกประการ ไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าจะมีแต่ความสุข ความเกษมสำราญแต่เพียงอย่างเดียว เทวดาจะทุกข์ก็ตอนที่บุญจะหมด และพอบุญหมดแล้วก็ต้องไปเกิดใหม่ พอรู้ว่าต้องไปเกิดใหม่ แล้วจะไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะทุกข์หนัก การมาเกิดเป็นมนุษย์ของเทวดานั้นมีหลายสาเหตุ เช่นทำผิดกฎของสวรรค์ หมดบุญ สุดท้ายนี้พิเศษหน่อย ไม่หมดบุญและก็ไม่ได้ทำผิดกฎสวรรค์ แต่มาเกิดเพราะมาทำหน้าที่ที่ได้รับจากเบื้องบน แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน คนเหล่านี้จะมีอะไรพิเศษกว่ามนุษย์โดยทั่วไป พวกนี้พอเกิดมาแล้วจะหลงตัวเอง ว่าตัวเองเก่ง ตัวเองเลิศ ไม่ฟังความคิดเห็นของใคร มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีสัมผัสที่6 เข้าถึงสิ่งเร้นลับได้ ทีนี้ไม่ว่าเราจะหมดบุญ ทำผิดกฎสวรรค์ หรือถูกส่งมาทำหน้าที่ก็ตาม เราจะมาเกิดกับพ่อแม่คู่ใหม่ยังโลกมนุษย์ พ่อแม่พี่น้องของเราบนสวรรค์ องค์ใดองค์หนึ่ง ก็จะลงมาพร้อมกับดวงจิตของเรา เพื่อที่จะคอยดูแลช่วยเหลือเรา และป้องกันมิให้มารพาเราไปทำชั่ว เดี๋ยวจะกลับสวรรค์ไม่ได้ ถ้าหากเราเกิดมาแล้วทำแต่ความไม่ดี จิตที่เป็นอกุศลของเราจะส่งผลทำให้มารมีพลังมากกว่า เทวดาประจำตัวของเรา ท่านก็จะเข้าใกล้และช่วยเหลืออะไรเราได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าจิตที่เป็นกุศลของเรา ก็ส่งผลให้เทวดาประจำตัวของเรามีพลังมากขึ้น มารก็เข้าใกล้ตัวเราไม่ได้ เมื่อเข้าใกล้ตัวของเราไม่ได้ มารก็จะขวางและทำอะไรเราไม่ได้เช่นกัน ทีนี้เราทำอะไรก็สำเร็จไปซะทุกอย่าง ยายชอบ ขอเอ่ยถึงภพชั้นของเทวดา ตามหลักพุทธศาสนาสักหน่อยค่ะ ภูมิชั้นต่างๆของเทพเทวดานับจากมนุษย์ขึ้นไป จะเป็นเทพเทวดา6ชั้น มีชั้นที่1เรียกชั้นจาตุมหาราชิกา ชั้นที่2เรียกชั้นตาวติงสาหรือชั้นดาวดึงส์ที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆ ชั้นที่3เรียกชั้นยามา ชั้นที่4เรียกชั้นดุสิต ชั้นที่5เรียกชั้นนิมมานอนดี ชั้นที่6เรียกชั้นปรนิมมิตวสวัตตี สวรรค์ชั้นเทวดาจะมีแค่6ชั้นเท่านั้น สูงจากชั้นของเทวดาขึ้นไปอีก16ชั้น จะเป็นชั้นของรูปพรหม สูงจากชั้นของรูปพรหมขึ้นไปอีก4ชั้น จะเป็นชั้นของอรูปพรหม สูงจากชั้นของอรูปพรหมขึ้นไปอีก1ชั้น ก็จะเป็นชั้นของพระโสดาบัน สูงจากชั้นของพระโสดาบันขึ้นไปอีก1ชั้น ก็จะเป็นชั้นของพระสกทาคามี สูงจากชั้นของพระสกทาคามีขึ้นไปอีก1ชั้น ก็จะเป็นชั้นของพระอนาคามี สูงจากชั้นของพระอนาคามีขึ้นไปอีก1ชั้น ก็จะเป็นชั้นของพระอรหันต์ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดก็เข้าสู่แดนพระนิพพานไปเลย คือไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดใน31ภูมินี้อีกต่อไป ก็คือหลุดพ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของมนุษย์ในพระพุทธศาสนานั่นเอง ส่วนชั้นที่ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปนั้น ก็มีชั้นของสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งจะอยู่รวมกับมนุษย์เรา ชั้นที่ต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานลงไปอีก ก็จะเป็นของสัตว์นรก ต่ำกว่าชั้นของสัตว์นรกลงไปอีก ก็เป็นชั้นของเปรต และต่ำกว่าชั้นของเปรตชั้นสุดท้าย ก็เป็นชั้นของอสุรกาย ส่วนมารก็จะมีที่อยู่ของเขาอีกต่างหาก เขาจะมีหน้าที่ในทางตรงกันข้ามคือ ทำอกุศลหรือความไม่ดีเพียงอย่างเดียว ที่พอจะเอามาเล่าให้ฟังย่อๆได้คือ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระอานนท์ได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า อีกนานเท่าไรคำสอนของพระพุทธองค์จะหมดไปจากโลกนี้ พระพุทธองค์ตอบพระอานนท์ว่า อีก 5,000 ปี เมื่อทราบว่าเป็นเช่นนี้พระภิกษุ พระภิกษุณี สามเณร อุบาสก อุบาสิกา เป็นผู้ขอทำนุบำรุงดูแลรักษาคำสอนทางพระพุทธศาสนาใน 2,500 ปีแรก ส่วน 2,500 ปีหลัง เหล่าองค์เทพเทวดาทั้งหลาย ขอลงมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ต่อเป็นเวลา 1,250 ปี และส่วนที่เหลืออีก 1,250 ปีสุดท้าย พวกยักษ์พวกมารขอลงมาทำนุบำรุงดูแลพระพุทธศาสนา ในช่วงสุดท้ายต่อจากเหล่าเทพเทวดา จึงทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ต้องหมดไป เพราะพวกยักษ์พวกมารย่อมไม่ทำให้เจริญแน่นอน ซึ่งในช่วงเวลาปัจจุบันนี้ก็เป็นช่วงของเหล่าเทพเทวดาลงมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เวลาก็ได้ผ่านเลยไป 48 กว่าปีที่เข้าสู่ช่วงของเหล่าเทพเทวดา เราจะเห็นว่าในปัจจุบันจะมีการค้าพระพุทธ ขุดพระธรรมและก็ยำพระสงฆ์ให้เห็นกันอยู่ประจำ ค้าพระพุทธหมายความว่า มีการหล่อกดพิมพ์พระพุทธรูปขายเป็นสินค้ากัน และก็วางขายกันอย่างกับไม่ใช่ของสูง ที่เคารพบูชาอย่างนั้น ส่วนขุดพระธรรมก็หมายถึงการพิมพ์ตำรับตำราขายกันจริงบ้างหลอกบ้าง ส่วนยำพระสงฆ์ทุกท่านก็คงเห็นข่าวทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ทำลายภาพพจน์ของพระสงฆ์ ทำลายความศรัทธาของชาวพุทธ ที่มีต่อพระศาสนาลงไปเรื่อยๆ พอมนุษย์เป็นอย่างนี้ มารก็ได้โอกาสพามนุษย์คนนั้นให้ตกต่ำไป ยิ่งตัวมนุษย์ที่ไม่มีศีลมีธรรมแล้ว มารยิ่งมีพลังมาก โลกก็จะโกลาหลมาก ส่วนเวลาที่เหลืออีก 1,250 ปีหลัง พวกลูกยักษ์หลานมารขอมาเป็นผู้ทำนุบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาในช่วงสุดท้าย ทีนี้ไม่ต้องพูดและคิดแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ว่าจะเป็นอย่างไร ขณะที่พระพุทธองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ พวกมารยังขัดขวางและจะทำลายเลย พระพุทธองค์ใครขอ ใครนิมนต์อะไรท่านก็ทรงให้หมด หลังจากช่วงที่พวกลูกยักษ์หลานมารเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว สังคมมนุษย์ก็จะเข้าสู่กลียุคไปเรื่อยทุกๆวัน มนุษย์จะห่างไกลจากคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ไม่มีศีล ไม่มีธรรม เข่นฆ่ากัน ขาดการปฏิบัติธรรม ไม่มีความเชื่อความศรัทธาในพระพุทธ ในพระธรรม ในพระสงฆ์ว่าปฏิบัติแล้ว จะมีความสุขความเจริญได้จริง ความเชื่อความศรัทธาก็ลดน้อยลง พอพลังศรัทธาหมดลดน้อยลง ผู้ที่เป็นพระที่มีหน้าที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ก็ต้องออกทำมาหากินปลูกผักปลูกหญ้า และหุงหาอาหารกินกันเอง เวลาที่จะไปศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมก็ไม่มี ท้ายที่สุดก็เหลือแค่ผ้าเหลืองน้อยห้อยติ่งหู ห้อยคอหรือผูกข้อมือเอาไว้เป็นเครื่องแสดงว่า นี่แหละคือพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา มีไว้เป็นผู้ประกอบหรือทำพิธีกรรมต่างๆเท่านั้น หลังจากครบ 5,000 ปีแล้ว คำสอนก็หมดไป มนุษย์ก็เข้าสู่กาลของกลียุค มนุษย์จะไม่มีศีลไม่มีธรรม อยู่กันอย่างสัตว์ดิรัจฉาน ไม่รู้จักพ่อ ไม่รู้จักแม่ ไม่รู้จักลูก พอแต่งงานกันได้ลูกหญิงหรือลูกชาย เมื่อลูกโตขึ้น พ่อก็เอาลูกหญิงเป็นภรรยา แม่ก็เอาลูกชายเป็นสามี พี่เอาน้อง น้องเอาพี่ พ่อแม่ฆ่าลูกคือทำแท้ง ลูกฆ่าพ่อแม่คือลูกติดยาเสพติด สังคมของมนุษย์จะเห็นแก่ตัวกันมากขึ้น เริ่มจากคนรอบข้างก่อน หลังจากนั้นก็คนที่ไกลตัวออกไป ท้ายสุดก็ตัวใครตัวมัน ความผูกพันในสายเลือดก็หมดไป ในปัจจุบันก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้จะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ จนกว่ามนุษย์จะมีอายุขัยเพียง 10 ปีแล้วก็จะตาย พออายุได้ปี 2 ปีก็ต้องมีครอบครัวกันแล้ว ตอนนั้นมนุษย์จะตัวเตี้ย จะต้องสอยพริกสอยมะเขือกิน จะเข่นฆ่ากันเอง โลกก็จะร้อนระอุวุ่นวายด้วยเพลิงแห่งกิเลสตัณหา โลกาก็จะวินาศลง น่าสลดสังเวชมาก พวกเราเราท่านท่านจงรีบขวนขวายสร้างบุญกุศลไว้เถิด ทีนี้กลับมาเรื่องเทวดากันต่อค่ะ ยายชอบ เคยได้ยินครูบาอาจารย์สายวัดป่า หลายองค์หลายท่านก็เทศไว้ว่า คนเราจะมีเทวดารักษาอายุ อยู่มากหรือน้อยตามแต่บุญและบารมี ไม่ใช่มีองค์เดียวอย่างที่เราเข้าใจกัน ถ้าคนที่มีทานศีลภาวนาครบ เทวดาที่คอยรักษาเราก็จะมากตามบารมีของเรา เทวดาชอบคนที่สวดมนต์ รักษาศีล ภาวนา เวลาสวดมนต์จะมีเทวดามาร่วมอนุโมทนาด้วย ถ้าเป็นบทสวดบางบทเช่นบทธรรมจักร บทสวดมหาสมัยสูตร ก็จะมีพรหมเทพเทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญกัน ด้วยตาเนื้อของมนุษย์มองไม่เห็น จึงคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีจริง ทำให้เกิดความไม่เชื่อ พอไม่เชื่อ บางคนก็ลบหลู่ ผลกรรมก็จะเกิดกับตัวของคนคนนั้นเองนั่นแหละ ทุกวันนี้ต้องพูดด้วยเหตุผลและหลักฐาน จึงจะยอมรับกัน แต่บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ ก็หาหลักฐานและเหตุผลมาพิสูจน์ไม่ได้เหมือนกัน มีหลายเรื่องที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ และก็ยังตามหลังพุทธศาสตร์อยู่ไกลมาก เพราะเป็นเรื่องของนาม เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนให้ประจักษ์ด้วยตนเอง ถ้ายังมีจิตที่หยาบกระด้างมาก ก็เป็นการยากที่จะเข้าถึง แต่การที่จะสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ได้ จิตจะต้องได้รับการฝึกฝนมาดีพอสมควร ทั้งในเรื่องของทาน ศีล สมาธิ และภาวนา ฝึกจนจิตได้ญาณ อย่าลืมนะว่าคนที่คอยช่วยเหลือเราก็คือ เทวดาประจำตัวของเรา และเทพเทวดาที่มาสร้างบารมีร่วมกับเรา ท่านมีจิตที่ละเอียดมาก เราจึงต้องทำให้ถูก ถ้าหากตัวของเรามีปัญหาอะไร ให้จุดธูป16 ดอก บอกกล่าวให้เทวดาประจำตัวและเทวดาที่มาสร้างบารมีให้ท่านช่วยเหลือ แล้วเวลาเราไปทำบุญทำกุศลอะไร ปฏิบัติอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีงาม ก็บอกให้ท่านได้อนุโมทนาบุญกับเราด้วยทุกครั้ง ท่านก็จะมีพลังที่คุ้มครองเรามากยิ่งขึ้นด้วย บุญคือความสุข และเมื่อได้รับบุญก็อาจจะได้ปรับภพภูมิสูงขึ้นไปค่ะ มนุษย์เป็นภพภูมิที่สามารถปฏิบัติได้ทุกอย่าง เรียกว่าเป็นภพทางเลือก เลือกได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี เลือกหมายที่ไปเองตอนนี้ได้เลยค่ะ มนุษย์มีกรรมก็จริง อาศัยอยู่ด้วยเหตุแห่งกรรมและผลของกรรม ไม่ควรไปงมงายเรื่องอื่นก็จริง แต่เรื่องเทวดาก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรละเลย เพราะมีเอ่ยถึงในบทสวดมหาสมัยสูตร บทสวดชุมนุมเทวดาเป็นต้น แต่ตราบใดที่เรายังไม่หลุดพ้น เรายังต้องพึ่งทุกๆสิ่งที่มีคุณ เทวดาก็มีทั้งคุณและมีโทษ คือเทวดาที่เป็นพวกมิจฉาทิฏฐิก็มี ยายชอบ ขอแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆค่ะ เวลาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หลายๆคนชอบลืมเทวดาประจำตัวกัน หากเราหมั่นแผ่บุญกุศลให้เหล่าเทวดาด้วย เทวดาก็จะมีความสว่างเพิ่มมากขึ้น มีกำลังเพิ่มขึ้น เทวดาจะมารักษาเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วท่านจะช่วยเราได้มากยามคับขัน ทั้งในตอนนี้และต่อไปในภายภาคหน้า แต่ขอให้เรามีศีลห้าบริบูรณ์เป็นพื้นฐานกันนะคะ เพราะศีลห้านี่แหละ ที่จะนำพาให้สรรพสัตว์ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง และพึงสังวรไว้ว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ขอให้หมั่นทำดีเข้าไว้นะคะ แล้วมีจุดสังเกตอะไรบ้าง ที่พอจะบอกให้รู้ว่าเรามีเทวดาประจำตัว อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล และอาจตีความได้หลากหลาย ยายชอบ ขอนำมาเล่าให้ฟังบางส่วนเท่านั้นนะคะ 1. การมีเส้นสัมผัส หรือมีลางสังหรณ์แม่นยำ สามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้ดีกว่าปกติ หรือมีความรู้สึกที่บอกเหตุการณ์ล่วงหน้า 2. การได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือโชคชะตาที่ไม่คาดคิดในยามคับขัน 3. มีโชคลาภวาสนาที่ดี มีความก้าวหน้าในชีวิต 4. รอดพ้นจากอุบัติเหตุหรือเหตุร้ายอย่างไม่น่าเชื่อ 5. ดลใจให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเรา ในเวลาที่เรากำลังเดือดร้อน 6. เวลาที่เราทำบุญ นั่งสมาธิ บางคนจะได้กลิ่นหอมเหมือนควันธูป กลิ่นดอกไม้หลายชนิดมาก หรือกลิ่นเครื่องหอมต่างๆ ที่เราไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อน ปรากฏขึ้น แต่ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมที่อยู่ในเมืองมนุษย์นะคะ ท่านใดมีประสบการณ์เหล่านี้ หรือต่างจากนี้ ก็แวะมาเล่าแบ่งปันไว้ใต้เม้นต์กันได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องที่ต้องรู้เองศึกษาเอง ปฏิบัติเองเห็นเอง พิสูจน์ด้วยตัวเอง จึงจะเชื่อและประจักษ์แก่ใจตนค่ะ ทีนี้คำว่าเทวดาในพระพุทธศาสนานั้น ไม่ได้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงผู้มีจิตประเสริฐ หรือผู้มีความสุข ซึ่งก็คือผู้ที่ได้ทำความดีงามในอดีตชาติ จนได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีความสุขสบาย ไม่ต้องประสบกับความทุกข์ยากลำบากทางกาย เหมือนมนุษย์ในบางช่วงชีวิต ฉะนั้นเทวดาจึงเป็นผลผลิตของกรรมดีนั่นเอง ไม่ต้องอะไรมาก แค่คำว่าพุทโธ คำเดียวนี่ก็เพิ่มบารมีเยอะแล้ว พยายามระลึกนึกถึงบ่อยๆ ก็เป็นอานิสงส์เกินกว่าประมาณได้ และจะแคล้วคลาดปลอดภัยจริงๆค่ะ ดังเช่นในประวัติหลวงพ่อโต ท่านก็ใช้คาถานี้ค่ะ เคยมีหมอเขมรเสกของใส่ท่าน แต่ทำอะไรท่านไม่ได้ เลยไปกราบถามท่านว่ามีคาถาดีอะไร ท่านตอบว่าท่านจะสวดคาถานี้อย่างเดียว พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ นี่แหละคือเทวดาประจำตัวตามหลักพระพุทธศาสนา คือความดีงาม คือสติ คือปัญญาที่ได้รับการฝึกฝน ได้มีการพัฒนาจิตพัฒนาใจตนให้ดีขึ้น สติเป็นดุจดั่งเทวดาคอยปกปักรักษาเราไม่ให้ทำชั่ว ไม่ให้หลงผิด และคอยชี้ให้เราไปในทางที่ดีงาม คอยแยกแยะว่าอะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ และเลือกสร้างกรรมที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ แล้วคุณงามความดีที่เราสร้างไว้นั่นแหละ จะเป็นเกราะปกป้องคุ้มครองเราในทุกๆเรื่อง ดุจเช่นเทวดาประจำตัวนั่นเองค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเทวดาประจำตัวที่แท้จริง คือสติและปัญญา รวมถึงบุญกุศลที่เราสร้าง แล้วเราจะสร้างและเสริมกำลังเทวดาเหล่านี้ได้อย่างไร ข้อ 1 ทำบุญกุศลให้สม่ำเสมอ ทั้งการให้ทานด้วยจิตที่ต้องการสละออก ไม่ว่าจะให้ทรัพย์สิน สิ่งของ หรือกำลังกายกำลังใจ ย่อมเป็นบุญยิ่ง การรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ เป็นพื้นฐานของการทำความดีงาม เป็นรั้วกำแพงล้อมกาย วาจาของเราไม่ให้ทำสิ่งไม่ดี และการภาวนาก็ถือเป็นบุญสูงสุดที่ขาดไม่ได้เลย ข้อ 2 การฝึกสมาธิและเจริญปัญญา หมั่นเจริญสติอยู่เสมอ ด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้า หายใจออก นี่คือการฝึกสติขั้นพื้นฐาน การฝึกมีสติ ระลึกรู้ในอิริยาบถต่างๆ ทั้งเดิน ยืน นั่ง นอน กิน ดื่ม ทำงาน ให้รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ เช่นกำลังล้างจาน ก็ให้รู้ว่ากำลังล้างจาน กำลังสัมผัสกับน้ำ ก็ระลึกรู้ความเย็นได้ กำลังกวาดบ้าน ก็ระลึกรู้ว่ากำลังกวาดบ้าน เป็นต้น การทำสมาธิภาวนา ต้องจัดเวลาให้จิตใจบ้าง การนั่งสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ มีสติมั่นคง และเกิดปัญญาแก้ไขสิ่งต่างๆได้ ข้อ 3 การคบหากัลยาณมิตรที่ดี การคบหากับผู้ที่ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ หรือครูอาจารย์ที่เราลงใจ ย่อมส่งผลให้เราได้รับสิ่งดีๆตามไปด้วย ท่านจะคอยชี้แนะในทางที่ถูกที่ควร ช่วยให้เรามีความคิดความเห็นที่ตรงทางตรงธรรมได้ เป็นเหมือนเทวดาที่คอยอยู่ข้างๆเรานั่นเอง หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจเรื่องเทวดาประจำตัว ในมุมมองของพระพุทธศาสนาได้ชัดเจนขึ้น เทวดาประจำตัวที่แท้จริงไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลึกลับที่ไหนไกล แต่อยู่ในตัวเราทุกคน นั่นคือสติ ปัญญา และบุญกุศลที่เราสร้างสมมา หากเราหมั่นฝึกฝนตนเองให้มีสติปัญญาอยู่เสมอ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล รักษาศีล เจริญภาวนา ความดีเหล่านี้แหละ ที่เป็นเทวดาประจำตัวของเรา และก็จะเข้มแข็งอาถรรพ์คอยปกป้องคุ้มครองเราจากภยันตรายต่างๆ และนำพาชีวิตของเราให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ดังนั้นอย่ามัวแต่มองหาเทวดาจากภายนอก แต่จงสร้างตนเองให้เป็นเทวดา และดูแลเทวดาภายในตัวเรา คือสติให้ดีที่สุด นั่นแหละคือหนทางแห่งความสุขความเจริญที่ยั่งยืนในชีวิตค่ะ หากชื่นชอบคลิปดีๆ แบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องชอบธัมของยายด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไป วันนี้ สวัสดีค่ะ